ได้ลูกพี่ อันนี้นะครับ สองหุ่นทับกันเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบก็สี่หุ่นครับ มาเดี๋ยวมาดูกันลูกพี่ L5018 ครับหนุนใบมีด ว้า สี่หุ่นครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะดันดินแค่ดีแค่ไหนครับสำหรับสี่หุ่น นี่ อันนี้ดันเกียร์สองนะครับนี่ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับ อยู่กับผมครับช่องที่เด็ดเมืองไทย Channel เดี๋ยวคลิปนี้มาดูครับ การแต่งใบมีดดันหน้า อันนี้ ดันเกียร์สองครับ พี่น้อง อันนี้เขาหนุนเหล็กสองหุ่นแล้วก็ทับกันเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบก็สี่หุ่นครับ มาเดี๋ยวมาดูครับว่าจะดันดีแค่ไหน จะม้วนดินได้ดีแค่ไหนครับพี่น้อง แต่ดินทรายก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ดู เราทำสามหุ่นบอกว่าสบายนะทุกคนเจอสี่หุ่นครับ ดูม้วนดิ ก็ถือว่าดันดูม้วนครับพี่น้องดู แต่นี่สงสัยว่าสกีน่าจะอยู่สูงครับพี่น้อง แต่เรื่องเบารถถามว่ามันแตกต่างจากเดิมไหมแตกต่างนะครับ ถ้าเรามาแต่งใบมีดใส่แบบนี้หนึ่งครับเบารถครับสองแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ลองเอาไปทำตามได้นะครับทุกคน องศาก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง น่าจะไถก่อนครับ วาง ว้าไปสบายเลยครับพี่น้อง ดู ที่ผมทำนี่ผมทำ3หุ่นนะครับรถตะตุงนะครับหรือว่ารถป่าตุงนี่3หุ่นนี่ก็ดันดีเหมือนกันนะครับ4หุ่นถ้าใส่4หุ่นนี่ผมว่าก็การม้วนดินนี่ก็โอเคครับพี่น้องจะม้วนดีกว่า3หุ่น ดูครับดูไปครับดันเกียร์2สบายเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะไม่ได้ตัว SP นะครับ อู้ ม้วนดีมากครับพี่น้องดู มันดีมากครับ เดี๋ยวว่าลองเอาไปทำตามนะครับ สำหรับ L5018 ทำได้ทุกรุ่นนะ การหนุนใบมีด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ